ไอ้ไข่มาประดิษฐานที่วัดสันมะเกี๋ยงเมื่อวันที่ 13 กันยายน ปีพุทธศักราช 2563 ระยะตั้งแต่กันยาจนถึงปัจจุบันก็ 7 เดือน 7 เดือน น่าจะเป็นองค์แรกของจังหวัดเชียงใหม่
รายการแปลกเหนือแปลก EP นี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมารู้จักกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สุดดังแห่งยุค ไอ้ไข่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนยุคนี้กราบไหว้ขอพร ไม่ว่าจะเป็นขอเรื่องโชคลาภ ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้ค้าขายได้กำไรดี จนมีผู้คนตั้งฉายาให้ว่า ไอ้ไข่ขอได้ไหว้รับ และที่วัดสันมะเกี๋ยง จังหวัดเชียงใหม่ ได้นำรูปปั้นไอ้ไข่จากจังหวัดนครศรีธรรมราช มาตั้งไว้ภายในวัด ให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้เข้ามากราบไหว้บูชา ขอโชคลาภ
เจริญพรศรัทธาสาธุชนที่รับชมอยู่ในช่องทาง YouTube ในช่องนี้ตอนนั้นก็ยังไม่มีใครยังไม่ได้ยินข่าวว่าทางวัดไหนหรือว่าที่ อำเภอไหนอัญเชิญเข้ามา ประดิษฐานที่ในเขตจังหวัดเชียงใหม่ ก็เหมือนว่าจะเป็นวัดสันมะเกี๋ยงได้เริ่มต้น และอาจจะมีหลายๆวัดที่มีกัน ทางวัดเราก็มีพิธี บวงสรวง เราเรียกพิธีบวงสรวงแล้วก็เสริมบารมีให้ไข่ทุกๆเดือน จุดประสงค์ที่ทางวัดสันมะเกี๋ยงได้อัญเชิญไอ้ไข่ หรือว่ารูปเหมือนกุมารเทพไอ้ไข่มาประดิษฐานหรือมาตั้งให้ญาติโยมได้สักการะบูชาที่วัดสันมะเกี๋ยงนี้ สืบเนื่องจากท่านเจ้าวาดวัดสระสีมุมพร้อมกับคณะกรรมการ วัดสระสีมุมตำบลสีชนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชได้มอบหรือว่าเอารูปเหมือนไอ้ไข่ขนาดเมตร 20รุ่นสมหวังมอบให้กับทางวัดสันมะเกี๋ยงเพื่อจะให้เผยแพร่บารมีสร้างบารมีพ่อท่านเทิมแล้วก็ไอ้ไข่ให้กับศรัทธาสาธุชนทางภาคเหนือ ที่เดินทางไปค่อนข้างจะลำบากจากเชียงใหม่ไปนครศรีธรรมราชก็ เดินทางยากใช้เวลาตั้ง 24 ชั่วโมง ก็เลยมอบถวายให้กับทางวัดสันมะเกี๋ยงไว้กับญาติโยมที่เคารพนับถือ ในบารมีไอ้ไข่พ่อท่านเทิมได้มาสักการะบูชาที่วัดสันมะเกี๋ยงผลตอบรับก็ดีญาติโยมก็ศรัทธาก็มาสักการะมาขอพรแล้วก็ เหมือนกับที่คำขานว่าขอได้ไหว้รับ ก็ขอพรจากไอ้ไข่แล้วก็สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานหรือว่าโชคลาภเสี่ยงดวงเมื่อสำเร็จก็มาแก้บน ตามที่ได้เคย สัจจะอธิษฐานไว้ก็เหมือนกันทั่วไปเพราะไอ้ไข่ก็จะชอบอะไรชอบ น้ำแดงของเล่นแล้วก็ชุดทหาร รูปปั้นไก่ อะไรต่างๆหนังสติ๊กก็จะบนกันประทัดส่วนมากเป็นประทัดก็มี จะบนกันแล้วแต่ทางโยมที่เขามาสักการะจะ บนว่ายังไง นอกจากจะแก้บนเสร็จแล้วแล้วก็เอาปัจจัยส่วนหนึ่งมาถวายวัดเพื่อสร้างเป็นวิหารทานสร้างเสนาสนะสร้างอุโบสถสร้างวิหารแล้วก็ทำนุบำรุงพระภิกษุสามเณรในการเป็นทุนการศึกษาก็ดีสร้างอุโบสถสร้างวิหารสร้างเสนาสนะภายในวัดสันมะเกี๋ยงก็ได้อานิสงส์ทั้ง2-3ต่อเป็นต้นไปแล้วก็ วัดสันมะเกี๋ยงเราก็เป็นจุดศูนย์รวมในการแห่งการบริจาคโลงศพของอำเภอดอยสะเก็ดหรือว่าอำเภอใกล้เคียงก็จะมาขอรับบริจาคโลงศพแก่ผู้ยากไร้หรือว่าผู้ที่ไม่มีฐานะก็จะมารับโลงศพบริจาคที่วัดเราวัดสันมะเกี๋ยงได้ ส่วนการสักการะไอ้ไข่ของทางวัดเรา เราจะจัดทุกๆเดือน ทุกๆอาทิตย์สุดท้ายวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนเป็นการบวงสรวงและเสริมบารมีให้ไอ้ไข่ ญาติโยม บางท่านก็อาจจะสงสัยว่าทำไมวัดเราจัดงานทุกเดือน ที่จัดงานทุกเดือนนี้เพราะไอ้ไข่ที่เราอัญเชิญมาเนี่ย ท่านได้ทำพิธี พุทธาภิเษกเถราภิเษก บารมีท่านเต็มพลังท่านเต็ม คนเรามนุษย์ ก็ไปขอพรจากท่าน อุปมาอุปไมยก็เหมือนกับเราเติมตะเกียงน้ำมัน ถ้าเราเติมไป30 วันแล้วเราไม่มีการเติมไม่มีการเพิ่ม มันก็จะลดลงลดลงบารมีไอ้ไข่ก็เช่นกัน มนุษย์คนเรามีกิเลสมีความอยากได้อยากมีก็มาขอพรเมื่อสำเร็จแล้ว เราก็ต้องทำพิธีเสริมให้ท่าน เติมให้ท่านได้เติมเต็มให้กับมีพลังจะช่วยกับมนุษย์ที่ต้องการความช่วยเหลืออันนี้เป็นความคิดส่วนตัว ที่อาตมาที่ทางวัดเราได้ทำพิธีให้ทุกๆเดือน เพราะว่าเพื่อจะสงเคราะห์กับญาติโยมที่ต้องการเป็นที่พึ่งทางจิตใจเราก็ไม่ได้ชักจูงชักชวนให้กับมามัวเมาในหลงหรือว่างมงายแต่เราก็เชื่อในสิ่งที่เราเห็น หลักตามหลักของพระพุทธศาสนา ทางวัดเปิดสักการะไอ้ไข่ตั้งแต่8 โมงจนถึง5 โมงเย็น8 โมงถึง5 โมงเย็นบางทีก็มีญาติโยมที่ อยากจะ มาสักการะไอ้ไข่แต่ เลิกงานไม่ทัน ก็จะยืดเวลาไปถึงทุ่มหนึ่ง ถึง1 ทุ่มให้กับญาติโยมที่เขาต้องการจะมาขอพรไอ้ไข่